สวัสดีค่ะ หมวกทีมหมวกตกปลานะคะ มารีวิวงานหมวกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาจากสามทีมเลยค่ะสามทีมนะคะ เป็นสามกล่องเลยนะคะ แล้วก็เรารวบเดียวเลยเพื่อที่ว่าจะได้ ให้ลูกค้าได้เห็นหลายๆแบบของงานหมวกนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาสำหรับใบแรกนะคะ เป็นลูกค้าเก่านะคะ ใส่แล้วไม่แห้วนั่นเองค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ สั่งมาทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้าเลยค่ะสำหรับโลโก้นี้นะคะ จะเป็นโลโก้ที่ลูกค้าใช้ทั้งทำเสื้อทำหมวก แล้วก็เป็นแบรนด์ของลูกค้าเองนะคะสำหรับหมวกทีมใส่แล้วไม่แห้วนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ด้านหลังที่ปรับศีรษะก็จะเป็นสีน้ำเงินเช่นกันนะคะ ทีมต่อมานะคะ ลูกค้าเพิ่งสั่งมาเมื่อวานเลยค่ะ สั่งมาเมื่อวานแล้วก็เราก็ส่งให้วันนี้เลยนะคะ เร็วมาก สำหรับทีมนี้นะคะ หมวกนะคะจะเป็นสีดำนะคะ ตาข่ายด้านหลังก็เป็นสีดำเช่นกันนะคะ ที่ปรับศีรษะทุกใบนะคะ จะสามารถปรับศีรษะด้านหลังได้หมดเลยนะคะ สีดำนะคะ มาจากทีม กบยางโคราช Thailand Fishing นะคะ ชื่อยาวมากนะคะ แต่สีสวยมากสำหรับโลโก้นี้นะคะ เป็นโลโก้ทีมของลูกค้าอยู่แล้วเช่นกันนะคะ กบยางโคราช Thailand Fishing นะคะ แล้วก็จะมี Facebook ตรงนี้ด้วย โลโก้ทั้งหมดที่เห็นนะคะ เป็นโลโก้ของลูกค้าเองนะคะ ลูกค้าส่งโลโก้มาให้แล้วก็ด้วยไฟล์ที่คมชัดนะคะ เป็นรูปคนกำลังตกปลานะคะ แล้วก็เห็นเหยื่อชัดมากเลย เหยื่อสีแดงอยู่บนพื้นน้ำสีฟ้านะคะ สีน้ำเงิน ก็เลยทำให้งานหมวกชัดมากแล้วก็เด่นมากนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะส่งให้เลย ต่อมานะคะ งานนี้ด่วนมาก ด่วนตรงที่ว่าลูกค้าทักมาสักประมาณ เอ่อ กี่โมงนะ เจ็ดโมงกว่า แปดโมงเช้านะคะ ร้านยังไม่เปิดเลยค่ะ แล้วเราก็รับออเดอร์ลูกค้าโอนไวมากนะคะ มาจากชัดตะขอคู่พงตะขอเดี่ยวนะคะ พี่สั่งมารอบนี้เป็นหมวกสีชมพูนะคะ สีสวยมาก แล้วก็โลโก้ตรงนี้นะคะ ให้ใส่เป็นด้านบนเป็นชื่อคุณชัดนะคะ ส่วนด้านล่างเป็นชื่อคุณพงนั่นเองนะคะ แล้วก็สั่งมาเป็นหมวกคู่ไว้ใส่ด้วยกันนั่นเองนะคะ โลโก้ทั้งสามทีมนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ก็คือตามที่ลูกค้า มีโลโก้เลยค่ะว่า ปกติใช้โลโก้ทีมแบบไหนก็สามารถสั่งงานหมวกได้นะคะ แล้วก็เลือกสีหมวกได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยสามทีมก็คือคนละสีงานหมวกกันคนละสีหมดเลยนะคะ อยู่ที่ความชอบเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดต่องานหมวกเข้ามาสำหรับใครอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถแชทมาใน Facebook ก็ได้นะคะ หรือช่องทาง YouTube ก็ได้นะคะ ในคลิปก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ ยินดีให้บริการมากๆค่ะ งานหมวกสั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ส่งได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะส่งหมวกให้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ